สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านมาโก รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐนะครับได้ออกมาระบุว่าตนไม่สงสัยเลยสักนิดว่าจีนนั้นได้เตรียมแผนการฉุกเฉินที่จะปิดกั้นคลองปานามาหากเกิดสงครามกับสหรัฐและสหรัฐนั้นต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติเพียงไม่กี่วันก่อนที่จะเดินทางไปเยือนปานามาเป็นชาติแรกหลังรับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโก รูบิโอได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยเน้นย้ำความกังวลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เกี่ยวกับอิทธิพลของจีนที่มีต่อเส้นทางเดินเรือทางยุทธศาสตร์แห่งนี้ระหว่างเข้าพิธีสาบานตนเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 โดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวหาว่ารัฐบาลปานามาทำผิดสัญญาที่ให้ไว้ก่อนจะรับมอบคลองแห่งนี้จากสหรัฐในปี 1999 และยังหาว่าปล่อยให้จีนเข้ามาควบคุมปฏิบัติการของคลองด้วยซึ่งทางการปานามาปฏิเสธบอกว่าไม่เป็นความจริงโดนัลด์ทรัมป์นั้นประกาศในวันนั้นว่าสหรัฐจะทวงคืนคลองปานามาแต่ไม่บอกว่าจะทำอย่างไรและจะทำเมื่อไหร่ นักวิจารณ์หลายคนกล่าวหาว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นนักล่าอาณานิคมยุคใหม่จากการขู่ยึดทั้งคลองปานามาและเกาะกรีนแลนด์ซึ่งเป็นดินแดนกึ่งปกครองตนเองของเดนมาร์กโดยชี้ว่าคำพูดก้าวร้าวของโดนัลด์ทรัมป์อาจกระตุ้นให้รัสเซียฮึกเหิมในการทำสงครามยึดดินแดนยูเครนและอาจถูกจีนใช้เป็นข้ออ้างสร้างความชอบธรรมในการบุกยึดไต้หวันอีกด้วย มาโก รูบิโอซึ่งได้ชื่อว่าเป็นนักการเมืองสายเหี่ยวต่อต้านจีนตั้งแต่ครั้งดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาชี้ไปที่บริษัทซึ่งมีฐานในฮ่องกงว่าเป็นผู้บริหารจัดการท่าเรือสองแห่งบริเวณทางเข้าคลองปานามาทั้งฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิกโดยชี้ว่าสิ่งนี้ถือเป็นภัยคุกคามของสหรัฐเพราะพวกเขาจะต้องทำทุกอย่างตามที่รัฐบาลจีนสั่งให้ทำในอนาคตและหากในยามสงครามรัฐบาลจีนสั่งให้พวกเขาปิดคลองปานามาพวกเขาก็จะต้องทำเช่นนั้นและอันที่จริงแล้วผมไม่สงสัยเลยว่าพวกเขาได้เตรียมแผนการในกรณีฉุกเฉินเอาไว้แล้วที่จะทำแบบนั้นนี่ถือเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อสหรัฐอเมริการัฐบาลปานามาปฏิเสธบอกว่าไม่เคยยกปฏิบัติการของคลองปานามาให้จีนควบคุมและยืนยันว่าการบริหารจัดการคลองแห่งนี้อย่างเป็นธรรมกับเรือสินค้าจากทุกประเทศในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีโฮเซ ราอูล มูลิโนผู้นำของปานามาได้ออกมากล่าวเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2568 ว่าจะไม่มีการหารือเรื่องอำนาจควบคุมคลองปานามากับมาโก รูบิโอและย้ำชัดเจนว่าคลองแห่งนี้เป็นของปานามาแม้ว่าคลองปานามาจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลปานามาแต่ว่าท่าเรือสองแห่งที่ตั้งอยู่ปลายสุดของคลองจัดการโดยบริษัท CK Hutchison ซึ่งมีฐานในฮ่องกงส่วนท่าเรืออื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันก็มีบริษัทเอกชนจากสหรัฐสิงคโปร์และไต้หวันเข้าไปดำเนินงาน มาโก รูบิโอไม่ได้ผลิตซ้ำคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ที่จะยึดครองกลับมาเป็นของสหรัฐแต่ก็ย้ำว่าสหรัฐนั้นมุ่งมั่นที่จะแก้ไขข้อกังวลซึ่งสถานการณ์ที่เป็นอยู่นั้นจะดำเนินต่อไปอีกไม่ได้ มาโก รูบิโอบอกว่าผมอยากจะพูดว่าคลองปานามาอยู่ในมือจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและพร้อมแสดงความคาดหวังว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ในเร็ววันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่รัฐบาลของทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นพยายามพูดซ้ำๆนะครับว่าคลองปานามาอาจจะต้องกลับมาอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของสหรัฐอเมริกาเพราะที่ผ่านมานั้นเป็นภัยต่อความมั่นคงและสหรัฐนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมในการบริหารจัดการคลองแห่งนี้นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ